วันนี้เราจะกินหมูหรือหมูจะกินเรา <laughs> มากับงานวางท่อขนาด 30 เซนนะครับนะ นี่ว่าจะวางอยู่ซ้ายมือตรงนี้นะทางเข้าส่วนข้างในนู้นก็งานขุดวางบ่อเกอะนะครับมาว่าใครจะกินใคร <laughs> เราก็มาเริ่มงานขุดบ่อเกอะกันก่อนนะครับนะ <laughs> ลูกชายอยากได้อีกหนึ่งจุดจุดนี้นะครับ ส่วนคุณพ่อก็อยากได้อีกจุดหนึ่งนะ สรุปแล้ว ต้องเอาตามคุณลูกนะครับ <laughs> งานนี้คุณลูกสร้างเองนะคุณพ่อไม่เกี่ยวนะ <laughs> ก็ขุดมาได้แป๊บนึงก็โอ้โหเจอดินลูกรังล้วนๆเลยเม็ดนี่ละเอียดยิบเลยนะครับนะ เป็นดินลูกรังล้วนๆนะครับ สรุปยังไม่ได้นะครับว่าจะใช้กี่วงนะ ตอนแรกว่าจะเอา3พอขุดไปสักพักนึงก็เอ๊ะเอา4ดีไหมว่างั้น <laughs> สรุปแล้วก็คือเอา ขุดไว้4นั่นแหละแต่ลง3ไปก่อนนะครับนะ เหลือถ้ายังไงก็มันขาดเหลือไงเดี๋ยวค่อยเอามาเพิ่มกันนะวงแรกก็ผ่านไปนะครับ <laughs> นี่เลยวงแรกกับงาน วางบอกเกอะนะครับ งานนี้เจ้าของวางเองนะครับนะก็จะเอียงๆนิดๆนะ <laughs> ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหาเอียงนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้หลุมวงที่3นะวงที่3จะต่ำกว่าพื้นอยู่ประมาณ30 เซนนะครับวงที่4ก็วางเสร็จแล้วมันจะโผล่พื้นประมาณ20 เซนนะครับประมาณนี้นะตอนนี้ก็วางไป3ก่อนนะครับเดี๋ยวเจ้าของบ้านบอกเดี๋ยวซื้อมาเพิ่มนะซื้อมาเพิ่ม อีกวงนึงเป็น4วงนะ เอาแบบ ใช้ให้จุใจกันไปเลย <laughs> เรียกว่าเอาให้คุ้มเอาให้คุ้มนะครับนะ3วงไม่พอก็เอาวงที่4มาใส่ ไม่ใช่ปัญหาเลยนะตอนนี้ก็เริ่มกบนะครับกบเอาไว้ก่อนนะครับ กบเอาดินไปทางข้าง พอเสร็จแล้วก็มาต่อกับงานขุดวางท่อระบายน้ำนะครับนะท่อข้ามถนนเป็นท่อเข้า เป็นท่อเข้าสวนนะเป็นทางเข้าสวนนะครับอันนี้ก็ ท่อขนาด30 เซน นะครับ ต้องรีบขุดก่อนนะครับขุดเสร็จเดี๋ยวเห็นว่าจะเอาบ้านน็อกดาวน์มาใส่หรือยังไงเนี่ยนะ ตอนนี้ก็รีบวางท่อนะครับรีบวางท่อแล้วรีบทำทาง นะเพราะว่า เขาจะเอาบ้านน็อกดาวน์เข้ามาไว้นะครับ ต่อไปก็เป็นงานวางท่อนะครับนะ ท่อนที่1ผ่านไป เหมือนไวเหมือนโกหก <laughs> ท่อที่2ท่อที่3ว่ากันไปนะครับ งานนี้ก็ เจ้าของบ้านนะครับเจ้าของบ้าน มาช่วยวางท่อนะครับ สองท่อนผ่านไป ต่อไปเป็นท่อนที่5ครับท่อนสุดท้ายแล้วนะ เขาวาง5ท่อนนะครับ5ท่อน5ท่อนก็5เมตรนะ ถนนทางเข้าก็4เมตร4เมตรก็คิดว่าบ้านน็อกดาวน์เข้าได้นะครับรถของบ้านน็อกดาวน์นะ คิดว่าคงเข้าได้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ วางเป็นท่อนสุดท้ายแล้วนะครับนะ ดินที่กบก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับนะเพราะว่าเป็นดินลูกรังนะครับ ผมก็จะหา ลูกรังที่เป็น ผงนะครับเป็นผงเป็นก้อนเล็กๆนะเอาไปหยอดข้างไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าดันก้อนใหญ่ๆลงไปนี่เดี๋ยวมันจะ ลงไม่สนิทนะครับก็จะ หาดินผงๆนะดินผงๆเอาไปโรยข้างก่อนนะ พอโรยข้างเสร็จแล้วค่อย ดันนะครับค่อยดันค่อยกบเข้าไป ขั้นตอนสุดท้ายก็เกลี่ยนะครับนะใช้บุ้งกีเกลี่ย บางๆนะครับนะ เพื่อให้ดูสวยงามนะครับ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับนะกับงาน ขุดวางท่อแล้วก็ ขุดหลุมวางบ่อเกอะนะครับนะ <laughs> งานนี้ไม่รู้ว่าใครจะกินหมูหรือหมูจะกินใคร <laughs> ตอนนี้ตันทศพลก็ ขออนุญาตนะครับเอารถแมคโครขึ้นเทรลเลอร์ก่อนนะครับนะ เพราะว่าเสร็จภารกิจแล้วนะ นี่ก็ เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านนะครับเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านได้แล้วเพราะว่าเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยวงานหน้าถ้ามีเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปไว้ให้ชมใหม่นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ